สามสิ่งนะครับที่ผมจะไม่ทำกับไม้อวบน้ำในช่วงที่ฝนตกหนักอย่างช่วงนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับก็คือว่าผมจะไม่รดน้ำช่วงเย็นเด็ดขาดเลยนะ เพราะเวลาที่เรารดน้ำไปแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะเกาะอยู่ตามใบไม้ลำต้น ในดินนะครับ รวมถึงโต๊ะปลูกแล้วก็พื้นโรงเรือนด้วยนะ ก็จะยิ่งทำให้ความชื้นในโรงเรือนเนี่ยมันมีเยอะขึ้น ประกอบกับสภาพแวดล้อมช่วงนั้นเนี่ยมันยิ่งชื้นอยู่แล้วนะ แล้วพอเรารดตอนเย็นไปใช่ไหมลองนึกดูว่า กว่าเขาจะเช้าแล้วก็โดนแดดเนี่ย มันใช้เวลาประมาณเกือบ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ มันก็จะทำให้ความชื้นในตอนกลางคืนเนี่ยมันชื้นสูงมากติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เจริญเติบโตได้ดีในช่วงที่ชื้นมากๆแบบนี้เนี่ยก็คือเชื้อรานะ ซึ่งไม้อวบน้ำ เราไม่ชอบเชื้อราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รดช่วงเย็นนะครับทุกคน ไปรดช่วงเช้าในวันที่แดดดีๆดีกว่านะครับ และอย่างที่สองนะครับที่จะไม่ทำก็คือผมจะไม่ ตัดชำหรือว่าปาดยอดต้นไม้ อะไรก็ตามที่ทำให้ต้นไม้มีแผลขนาดใหญ่นะในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยอากาศมันชื้นอยู่แล้วใช่ไหม การที่เราทำให้ต้นไม้มีแผลใหญ่ๆเนี่ย แผลเขาจะแห้งช้ามาก ก็มีโอกาสที่จะทำให้ต้นไม้เขาเนี่ยสมานแผลได้ช้า เราคิดดูว่าแผลที่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ถ้ามีสปอร์เชื้อราตกลงมา แล้วยิ่งเราทำความสะอาดอุปกรณ์อะไรต่างๆได้ไม่ดีเนี่ย ก็จะยิ่งเกิดความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกนะครับทุกคน แล้วข้อสุดท้ายที่ผมจะไม่ทำนะครับ ก็คือว่าไม้อวบน้ำเนี่ยมันก็จะมีชนิดที่มันมีใบนะ อย่างใบของไม้อวบน้ำเนี่ยในช่วงหน้าฝน มันก็จะมีช่วงที่เขาแบบทิ้งใบบ้างนะทุกคน ใบเขาจะเริ่มเหลือง เริ่ม เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ผมจะพยายามไม่ดึงใบเขาออกมานะ จะปล่อยให้ ใบของเขาเนี่ยหลุดร่วงไปตามธรรมชาตินะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปดึงออกมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดแผลได้ และแผลเล็กๆเนี่ยเรามักจะละเลยนะ ทำให้เชื้อราเนี่ยเข้าไปโจมตี แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าตำหนิได้นะครับ หรือถ้าอย่างร้ายแรงเลยก็คือเชื้อราเข้าไปถึงข้างใน แล้วก็ทำให้ต้นไม้ตุยได้เลยนะทุกคน ถ้าใครมีข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะครับ ก็มาคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะอ่าน เพิ่มเติมได้นั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Kitti's Nursery ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย